พระปฏาจาราเถรี ผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลาย ผู้ทรงพระวินัย และเป็นกำลังในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นางปฏาจาราเถรี เป็นธิดาของเศรษฐี อยู่ในกรุงสาวัตถี นางเป็นผู้มีโฉมงาม สวยมาก จึงทำให้บิดาและมารดาเป็นห่วงยิ่งนัก จึงให้นางอยู่แต่บนปราสาทชั้นที่เจ็ด ไม่ให้คบหากับบุคคลภายนอก มีคนคอยรับใช้ ทั้งชายและหญิง อย่างมากมาย ฝ่ายลูกสาวก็รู้สึกเหมือนว่าตนเองเหมือนติดคุก เพราะไม่มีโอกาสได้ออกเห็นนอกปราสาทเลย ครั้นแล้วนางก็ได้พบรักกับคนใช้ จนกระทั่งมีอะไรกันอย่างลับๆ พอบิดามารดาได้รับมั่นกับชายหนุ่มที่มีฐานะเท่าเทียมกัน เมื่อนางรู้จึงเอาเรื่องนี้ไปปรึกษาผู้เป็นคนรัก แล้วนางจึงพูดขึ้นว่า ถ้าคุณรักฉัน คุณต้องพาฉันหนี ชายหนุ่มผู้เป็นคนรักจึงตอบตกลง และก็วางแผนร่วมกัน โดยให้นางปลอมตัวเป็นคนทาสี เอารำข้าวทาตามตัว แล้วทำผมให้ยุ่งยุ่ง นุ่งห่มผ้าปอนปอน พอคนใช้เผลอ นางจึงออกมา แล้วรีบเดินตรงไปที่ประตูเมือง เป็นที่ที่นางนัดไว้กับคนรักของนาง พอเศรษฐีได้รู้ว่าลูกตนเองหนีไปกับคนใช้ ก็ได้แต่โศกเศร้าเสียใจ ชายหนุ่มได้พานางไปอาศัยอยู่ชายแดน แคว้นโกศล ประกอบอาชีพทำไร่ไถนา นางปฏาจาราเถรีทำงานทุกอย่างที่แม่บ้านต้องทำอย่างไม่ย่อท้อ ต่อมานางปฏาจาราเถรีได้ตั้งท้อง จึงบอกกับสามีว่าตนจะไปคลอดที่บ้านของบิดามารดา เพราะเป็นสิริมงคลแก่ตนและเด็กที่เกิดใหม่ แต่สามีคัดค้าน เพราะกลัวว่าบิดามารดาของนางจะโกรธ และสั่งให้คนโบยตีจนตายก็เป็นได้ เมื่อนางรู้ว่าสามีไม่ให้ไป เมื่อสบโอกาส ช่วงที่สามีของนางออกไปทำงานในป่า นางจึงบอกกับเพื่อนบ้านว่า ถ้าสามีกลับมา ให้บอกว่าตนไปคลอดลูกที่บ้านของบิดามารดา ฝ่ายสามีพอทราบข่าวก็ออกไปตามหานาง และในที่สุดก็ตามไปพบ และอ้อนวอนให้นางกลับมา ในขณะนั้นเอง นางก็รู้สึกปวดท้องและก็คลอดลูก ในที่สุด เมื่อนางคลอดบุตรแล้ว นางก็คิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องกลับบ้านแล้ว จึงกลับมาบ้านป่าอีกครั้งหนึ่ง พอผ่านไปอีกหนึ่งปี นางก็ตั้งครรภ์เป็นครั้งที่สอง และได้อ้อนวอนสามี ให้พากลับไปบ้านของบิดามารดา แต่สามีของนางก็ไม่ยอม นางจึงเอาลูกน้อยหนีกลับไปบ้านของบิดามารดา เมื่อสามีกลับมาไม่เห็นลูกและภรรยา จึงออกตามหา เมื่อได้พบนาง จึงอ้อนวอนให้กลับบ้าน ขณะนั้นเอง นางก็เกิดเจ็บท้อง และก็คลอดลูกออกมา ในขณะเดียวกันนั้น ก็เกิดฝนตกมาอย่างแรง สามีจึงบอกกับภรรยาว่า เดี๋ยวพี่จะไปตัดไม้ที่จอมปลวก เพราะมีใบดกหนา สามารถกันฝนได้ดี ให้นางรออยู่กับลูกตรงนี้ พอสามีของนางกำลังตัดจอมปลวกอยู่นั้น ก็มีงูเลื้อยออกมา งูจึงกัดสามีของนางตาย นางทนไม่ไหว ก็ได้คลอดลูกออกมาอย่างทุลักทุเล พอฝนหยุดตก นางกับลูกๆ จึงออกไปตามหาสามี และก็พบว่าสามีนอนตายเสียแล้ว นางร้องไห้ แล้วรำพันว่า เพราะความดื้อรั้นของเราแท้ๆ และแล้วนางก็ตัดสินใจเดินทางกลับไปบ้านของบิดามารดาต่อ เมื่อเดินทางไปสักพัก ก็มีแม่น้ำขวางกั้นระหว่างทาง นางไม่มีกำลังเพียงพอที่จะเอาลูกสองคนไปพร้อมกันได้ เพราะว่านางเพิ่งคลอดลูก ประกอบกับกระแสน้ำอันเชี่ยวกราด นางจึงบอกให้ลูกคนโตรออยู่ที่ริมฝั่ง แล้วนางก็พาลูกคนเล็กข้ามไปก่อน พอถึงฝั่ง นางเอาลูกวางไว้ริมตลิ่ง เมื่อถึงกลางแม่น้ำ มีเหยี่ยวตัวหนึ่งบินผ่านมา พอเห็นลูกของนาง ก็นึกว่าเป็นเนื้อ จึงโฉบเอาลูกของนางไป เมื่อนางเห็นดังนั้น นางจึงตบมือตะโกนไล่เหยี่ยว เมื่อลูกคนโตเห็นแม่ตบมือ ก็นึกว่าแม่เรียก จึงเดินลงน้ำไป แล้วก็ถูกกระแสน้ำพัดไป นางร้องไห้เสียใจจนหมดแรงกายแรงใจ นางเดินโซเซแบบหมดอาลัยตายอยาก มุ่งหน้าไปเมืองสาวัตถี จุดมุ่งหมายก็คือบ้านของบิดามารดา พอใกล้ถึงบ้านของบิดามารดา นางจึงถามคนที่เดินสวนกันไปมาว่า คุณลุงคะ รู้จักบ้านเศรษฐีไหมคะ ลุงคนนั้นจึงตอบว่า รู้สิ รู้จักเป็นอย่างดีด้วย เมื่อคืนมีฝนตกหนักมาก และพายุก็แรงมาก มันช่างน่าเศร้าจริงๆ เพราะพายุเมื่อคืนนี้แหละ ทำให้ปราสาทของท่านเศรษฐีถล่มลงมาทับท่านเศรษฐี ภรรยาและลูกชายตายพร้อมกันทั้งครอบครัว พอนางได้ทราบข่าวร้ายที่สุด สุดแสนจะสะเทือนใจ นางก็ไม่รู้สึกตัว แม้แต่เสื้อผ้าที่ปกปิดร่างกายของนางอยู่นั้น ก็หลุดออกจากร่างกาย แล้วนางก็กลายเป็นคนวิกลจริตไป นางได้ร้องไห้รำพึงรำพัน เดินเปลือยกาย โซซัดโซเซไปมา จนกระทั่งมาถึงพระเชตวันมหาวิหาร ขณะนั้นพระบรมศาสดากำลังเทศนา โปรดพุทธบริษัทอยู่ พวกพระพุทธบริษัทก็กีดกันไม่ให้นางเข้ามา พระผู้มีพระภาคทรงทราบด้วยญาณว่า นางทำความดีมาแล้ว จึงตรัสว่า พวกท่านจงหลีกทาง ปล่อยให้นางเข้ามา พระองค์ตรัสกับนางว่า จงกลับมาได้สติเถิดน้องหญิง เมื่อนางได้สติ ก็รู้สึกละอายที่ตนอยู่ในสภาพเปลือยเปล่า นางจึงรีบนั่งลง และขณะนั้นเองก็มีพุทธบริษัทคนหนึ่ง โยนผ้าห่มมาให้ นางจึงรีบคลุมตัว แล้วนางก็ทูลว่า ขอพระองค์เป็นที่พึ่งแก่หม่อมฉันด้วยเถิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า อย่าคิดว่าเลย ปตาจาราเถรี เธอมาสู่สำนักของผู้ที่สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้เธอได้แล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า เราไม่ควรประมาท มัวแต่นั่งโศกเศร้าเสียใจ ซึ่งไม่ก่อผลดีให้แก่ตัวเราเอง และผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้น นางก็อุปสมบท เป็นภิกษุณี และก็ได้ตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญเพียร จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ วันหนึ่ง นางเอาหม้อน้ำตักล้างเท้า เทน้ำลงไป น้ำไหลไปได้หน่อยหนึ่ง แล้วขาด เทลงครั้งที่สอง น้ำไหลไปไกลกว่าเดิม เทครั้งที่สาม น้ำไหลไปไกลกว่าครั้งที่สอง นางถือเอาน้ำนั้นเป็นอารมณ์ กำหนดวัยทั้งสาม คือ วัยเด็ก วัยหนุ่มสาว วัยชรา เหมือนเราเทน้ำลงไปครั้งแรก ตายตอนเด็กก็มี ตายตอนหนุ่มสาวก็มี ตายตอนแก่ก็มี นางจึงเข้าใจในหลักธรรม และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระปฏาจาราเถรีได้รับการยกย่องจากองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าเป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยอย่างยิ่ง ประสบการณ์ชีวิตแต่เบื้องหลังของนาง กลายเป็นประโยชน์ในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา คือนางเป็นผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับความทุกข์โศกของชีวิต เมื่อผ่านพ้นไปแล้ว ก็ได้นำเอาประสบการณ์นั้นมาสอนภิกษุณีและสตรีทั้งหลายได้เป็นอย่างดี พระปฏาจาราเถรี มีคุณธรรมที่ควรถือเป็นแบบอย่างได้ดังนี้ เป็นผู้ที่มีความตั้งใจจริง ทำตามที่ตั้งใจเอาไว้ให้สำเร็จ ตั้งแต่เป็นเด็กสาว แต่เนื่องจากตอนนั้นนางยังไม่มีประสบการณ์และขาดวิจารณญาณ จึงทำให้เกิดการผิดพลาดในชีวิต เมื่อครั้งแต่งงานกับคนที่ตนรัก เพราะไม่ต้องการแต่งงานกับคนที่บิดามารดาหามาให้ แม้จะต้องหนีออกจากบ้านไปอยู่กับคนที่ตนรักก็ตาม ต่อเมื่อนางได้บวชเป็นภิกษุณีแล้ว นางได้สานต่อความตั้งใจจริงในทางที่ถูกที่ควร คือตั้งใจศึกษาพระวินัยให้เชี่ยวชาญ และก็ไม่ลดละความพยายาม นางได้ใช้วิริยะอุตสาหะเป็นอย่างมาก จนสำเร็จสมความปรารถนา ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้า ให้เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีอื่นในด้านนี้ และที่สำคัญ พระนางยังเป็นผู้แนะแนวทางชีวิตที่ดี ชีวิตของพระปฏาจาราเถรี เป็นชีวิตที่มากด้วยประสบการณ์ ได้ผ่านมาทั้งความสุข ความสมหวัง และความทุกข์ ความผิดหวังที่ประสบมาก็มีความผิดหวังอย่างแสนสาหัส จนเกือบจะเป็นคนบ้า เมื่อนางได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตแห่งชีวิต และได้เข้าสู่ร่มเงาแห่งพระพุทธศาสนาแล้ว นางก็นำประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้ให้เป็นประโยชน์แก่ตัวนางเองและผู้อื่น จนทำให้นางได้รับการยกย่องว่าเป็นครูผู้ยิ่งใหญ่ในชีวิตของหลายๆคน ค่ะแล้วก็จบกันไปอีกหนึ่งเรื่องแล้วนะคะสำหรับพระปฏาจาราเถรี เอตทัคคะ ในด้านพระวินัย และสำหรับผู้ที่ต้องการให้แอดทำเรื่องอะไรก็อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปในคราวหน้าค่ะ สำหรับวันนี้แอดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ